พี่เรียนคณะอะไรอะ
เรียนช่างยนต์ครับผมตอนนี้กำลังจะไปต่อไอเนี้ยต่อสายไอเนี้ยซ่อมเรือดำน้ำ
เอาไปทำที่ไหนก็ งง
ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่พรุ่งนี้เช้ากูโดนรวบเลยนะ
หายวาบเลย
อันนี้เธอเข้ามาเล่นตั้งแต่กี่โมงอะ
เพิ่งเข้าอ่ะ
เพิ่งเจอเราคนแรกวะ ไม่น่าใช่
ไม่อะ
คนที่เท่าไหร่สองสาม
ไม่รู้นะไม่ทวน
เย็ดเคทำไมปัดหนีเขาหมดเหรอ
เปล่า เขาคุยไม่รู้เรื่อง
อ้าวอันนี้เราคุยรู้เรื่องไหม
ก็พอเป็นภาษาคนอยู่
พอใช้คำว่าพอเป็นภาษาคนซะด้วย เย็ดเค เฮ้ยอันนี้เธอชื่ออะไรอะ
ชื่อพิมพ์
ชื่อพิมพ์พิมรี่พายปะ
ไม่ถ้าพิมพ์พายต้องไม่ใช่อย่างนี้แล้วล่ะ
เอาเหรอ อันนี้อยู่จังหวัดอะไรอะครับ
อยู่ปทุมค่ะ
เฮ้ยเป็นโควิดปะเธอ
ไม่ได้เป็น
อ๋อไม่เป็นใช่ไหม
ไม่
อันนี้อยู่หอเหรอ
อืม
อันนี้เรียนเกี่ยวกับอะไรอะถ้าเกี่ยวกับหนังสือเราต่อยเธอนะ
จิตวิทยาค่ะ
อ๋อมันเอาไว้แบบทำอะไรอะเรียนจบมาที่ทำอะไร สะกดจิต ใช่ปะเป็นหมอผี ใช่ไหม
ไม่ก็แล้วได้หลายอย่าง
อย่างเช่น
อยากเป็น
อะไรนะ
อยากเป็นอะไรก็เป็น
เย็ดเค อนาคตก้าวไกลนะเนี่ยอย่างเงี้ย
น่าจะนอนอยู่บ้านอะ
อืม น่าจะนอนอยู่บ้านเออแล้วก็น่าจะมีอะไรกินนะเนี่ยอย่างเงี้ย อือหือสุดยอด เออเดี๋ยวเราจะไปเรียนสายเดียวกับเธอมั่งพอจบมาเราจะแบบนอนอยู่บ้าน <laughs> นะ
ไม่ต้องเรียนหรอกแต่
อะไรนะ
ไม่ต้องเรียนหรอก แต่แล้วพี่ชื่ออะไรอะ
ชื่อไกด์ครับ
อ๋อไกด์
นี่แต่งหน้าไปไหนมาเหรอ
ไม่ได้แต่งนะ
อ้าวเย็ดเคไม่แต่งเหรอไม่ได้เขียนคิ้วเหรอ ไอ้สัตว์สงสัยตากูบอดแล้วล่ะ <laughs> เอาไม่ได้เขียนใช่ปะ
เออไม่ได้เขียน
เย็ดเคผู้หญิงอะไรว่ามีคิ้วเพิ่งเคยเจอ ปกติผู้หญิงจะไม่มีคิ้วไง
ก็มีนั่นแหละ
เป็นลูกครึ่งเหรอ
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ได้เป็นลูกครึ่ง
อ๋อไม่ได้เป็นลูกครึ่งไม่คิดจะรับมุก
จะ ไม่รู้อะไรอะ พ่อเป็นเด็กเสิร์ฟอะไรเงี้ย
เฮ้ย
อ๋อ
เอาไปเลย
เขาเลิกเล่นกันแล้วนะ
เอา อ๋อแล้วเขาเล่นยังไงกันนะ
No.
เขาไม่ได้อะไรกันนะเขาอยู่กันนิ่งๆแล้ว
เอาเงี้ยเฮ้ยอันนี้แบบเข้ามาเล่นคุยดังนี่ข้างห้องเขาไม่แบบ
ฮะ
อยู่หอนี่มันเป็นห้องปะหรือว่าเป็นอะไร
ก็เป็นห้องนี้จะให้เป็นอะไรอะ
แบบ <laughs> ไอ้เหี้ยติดติดกันไงแบบห้องติดกันใช่ปะ
ก็เว้นบ้างนิดนึงก็เว้นกำแพงอ่ะ
อยากเอาหัวโขกกำแพงสักทีนึง
เอาดีไม่มีใครห้ามนะ ผมก็ไม่มีใครว่า
เอายุกูใหญ่เลยทีนี้
อายุพี่อายุเท่าไหร่อะ
20ครับ
20
ครับผม20ครับ
แล้วก็
แล้วอายุเท่าไหร่อ่ะ
18
เฮ้ยจริงดิ
หน้าแก่ใช่ไหม
เฮ้ยเราก็เฮ้ยไปงั้นแหละเฮ้ยให้ตกใจเล่นเฉย
อะไรวะ
ๆอะไรวะ ปกตินี่นอนตอนไหนอะตอนง่วงตอนง่วงนี่โดนโดนโดนถ้าตอนง่วงอะโดน
ก็ ตอนง่วง เลย
จริง
ก็นอนก็เพิ่งตื่นอ่ะ
ปกตินอนตอนไหน ไม่ใช่ถามว่า <laughs> เพิ่งตื่นหรือ
ปกติก็ไม่มีวันไหนที่ปกติอ่ะ
อืมแล้วรู้จักไอเนี้ยมันรู้จักหมัดไหม
หมัดหมา
เออหมัดเนี่ยหมัดเนี่ย <laughs> เนี่ยอืม บักเขาเบาดาให้ทีนึงอย่างเงี้ย อืม
ปกตินอนประมาณตี 2
โอ้ยอยากหลับไว้กว่านี้ปะ
ไม่นะ
เอะไอ้เหี้ยอืมจบ อืมอีกหน่อยถ้าเกิดคุยอย่างเงี้ยคุยไปคุยมาก็อาจจะหลับได้หลับกลางอากาศอะไรประมาณเนี้ย
ทำไมอะมือมันจะทะลุจอเหรอ
เฮ้อเฮ้อนักแข้งนี่แหละก้านคอเลยบักเขาให้
อูไหนอะอยากลองอะ
เฮ้ย ทำไมเก่งเยี่ยงเนี้ยเนี่ย
เก่งยิ่งนี้
อ้าวศัพท์นี้ใช้ไม่ได้เหรอ
เปล่า
นี่แปลกใช่ไหมเนี่ยใช้ศัพท์แค่เยี่ยงนี้คำว่าเยี่ยงนี้เนี่ย
ไม่แปลก
อืม
ขับไปอย่างนั้นแหละ
อ๋อครับครับขำนี่ขำง่ายจังเลยนะเธอ สูบชามา
ที่เรียนคณะอะไรอะ
เรียนช่างยนต์ครับผม ตอนนี้กำลังจะไปต่อไอเนี้ยต่อสายไอเนี้ยซ่อมเรือดำน้ำ
เพราะว่าไม่ได้ใช้เลย
ก็คือวางแผนอนาคตเลยคือก็เขาซื้อมาให้แล้วก็คือแบบเราคิดต่างไงว่าเฮ้ยมันคงยังไม่มีหรอกเออช่างซ่อมเรือดำน้ำอะไรประมาณเนี้ยก็จะไปเรียนต่อสายนั้นเพราะไม่น่าจะมีคนได้ใช้อ่ะ
นั่นแหละเอาไปทำที่ไหนก็ งง
ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่พรุ่งนี้เช้ากูโดนรวบเลยนะ
หายวับเลย
<laughs> ชิบหายพ่อแม่ตามหากูไม่เจอเลยทีนี้
พ่อแม่อาจจะไม่ตามด้วย
อ้าวทำไมพูดอย่างนี้ล่ะโอ้ย
เล่นเล่นค่ะ
อะไรนะ
คุณเล่น
พูดเล็กก็ไม่ให้อภัยพูดเล็กก็โดนหมัดมั้งแหละถ้าอยู่ใกล้ๆอ่ะ
ก็แล้วแต่อะไรก็ไม่ได้งอ
แหมไม่ยอมใครซะด้วย